พี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในโอกาสที่วันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปีนี้ ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในวันสำคัญวันนี้ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ถือเป็นกำลังสำคัญที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนภาครัฐในภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่นอดทนและเสียสละ ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัย การสร้างความปลอดภัยให้กับสังคม ตลอดจนสนับสนุนนโยบายรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ต่อสาธารณชน ถึงคุณงามความดีที่ทุกท่านได้เสียสละอุทิศกำลังกายกำลังใจ และความรู้ความสามารถ เข้ามาช่วยเหลือสังคม โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆภายใต้อุดมการณ์ เมตตากล้าหาญ ผมจึงขอถือโอกาสนี้แสดงความขอบคุณในนามของรัฐบาล มายังพี่น้องอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านทั่วประเทศที่ช่วยสร้างสังคมให้มีความปลอดภัยด้วยความตั้งใจความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มุ่งประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเป็นหลักจนเกิดเป็นพลังแห่งต้นแบบอาสาสมัครในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างคุณค่างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประเทศ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทั่วประเทศ ประสบแต่ความสุขความเจริญและมีความปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง มีความประสงค์สิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการ